ดีจ้า มื้อนี้เมนูแกงปลาจ้า แกงปลาช่อนใส่เห็ดใส่วุ้นเส้นเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพุ้นน่ะค่ะ ฟดออกๆออกๆกำลังฟดออกๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ วันนี้แกงปลา กินข้าวเย็น กินข้าวเย็นกับแกงปลา สองเท่าค่ะ กินหยังกะแซ่บดอกค่ะ กินใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงเนาะค่ะ สีจางๆอยู่ค่ะ กำลังได้ที่แล้วค่ะ กินหยังกะแซ่บค่ะ ใส่วุ้นเส้นก่อนค่ะบัดนี้ค่ะ ใส่วุ้นเส้นที่แช่ไว้แล้ว บึ้มลงหม้อ ร้อยค่ะ วุ้นเส้นที่แช่แล้ว ใส่ใบแมงลักลงไป น่าทานไหมเอ่ย เห็นบ่คะ กำลังได้ที่แล้ว รอสักครู่ ใส่น้ำพอซูนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชิมดูก่อน ซ้ำนี่ก็ได้ที่แล้วค่ะ กินนำกันค่ะ แซ่บๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณนะคะ แกงปลาค่อ ใส่วุ้นเส้นใส่เห็ดนำ โอเคค่ะ